โว้ยเซ็งเว้ย เพื่อนแม่งก็ไม่ยอมเล่น Minecraft Hardcore ด้วย เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอาเล่น Roblox ดีกว่า ได้ข่าวว่าเมื่อวาน Jailbreak มันมีอัปเดตนี่หว่า เออ นั้นทำคลิปอัปเดตแล้วกันนะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
Pretend I'll be chasing colors.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะพามาดู การอัปเดตของ Jailbreak ใน Roblox นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการที่ อัปเดตแบบต้องสะเทือนวงการ Roblox อะครับ นะ ก็มันเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะฮะ ก็ เป็นงานทำ live update นะฮะ หรือการอัปเดตสดๆนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายไว้ก็ใครที่อยากไปดูนะฮะ ก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ ตามนี้นะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับก็ผมจะขึ้นอัปเดตให้ดูตรงด้านซ้ายนะครับ ก็มีอัปเดตอะไรบ้างก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ผมจะพามาดูในตัวเมืองนะฮะ ว่าแบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างสำหรับผมคิดว่ามันเปลี่ยนเยอะเลยนะฮะ ในเมืองที่แบบดูใหม่ขึ้นนะฮะ เอาละครับก็มาดูโซนที่เป็นบริเวณสนามบินกันบ้างฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานขึ้นมาใหม่นะครับผม ส่วนในสนามบินนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากการที่เขาเอา jetpack ออกจากหอบังคับการบินตรงนี้นะฮะ และนี้ผมก็ขับรถเล่นผ่านสถานีรถไฟมานะ มันก็มีอุโมงค์ใหม่นะ ผมก็ไปเจอลานจอดรถแล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าก็ไปเจอถ้ำนะฮะ ก็เป็นเหมือนกับถ้ำที่มันมีเรือแบบ เรือโจรสลัดนะฮะ เรือก็ราคาหนึ่งล้านนะฮะ ใครที่อยากลองก็ ไปลองซื้อกันได้นะฮะ เอาละครับ โซนต่อมาก็ ผมไม่ได้เตรียมนะ ผมก็ขับรถเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ผ่านหลังปั๊มน้ำมันมานะฮะ แล้วก็มาถึงบริเวณที่เป็นเหมือนปากอ่าวนะฮะ แล้วก็จะเจอกับ เรียกว่าเอ่ออะไรอะหอประภาคารอะไรอย่างงี้ปะ เป็น lighthouse นะฮะ ก็ตามข้อมูลที่ผมไปหามาเขาบอกว่า ถ้าเราซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี นะฮะ เรามาที่นี่นะฮะ เราสามารถดู replay ตอน live update ได้นะครับผม ก็ใครที่อยากลองก็ลองไปซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี กันได้นะครับ โซนต่อมาผมก็ขับรถเล่นอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้เตรียมนะครับผม ก็เลาะไปตาม ทะเลสาบนะฮะ ก็จะเจอกับเอ่อเหมือนเป็นเหมือน เรือนะฮะที่เขาบอกว่ามีอัปเดตเป็น Cruiser Ship นะฮะ นั่งได้สองคนราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยเวลาเราขโมย cargo plane มาใช่ไหม เราก็จะต้องไปที่ฐานโจรในเมือง แต่ทีนี้เขาย้ายมาตรงท่าเรือตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆกันกับบริเวณที่มีเรือลำใหม่เลยนะครับผม มาโซนสุดท้ายที่ผมเจอนะฮะ ก็เป็นบริเวณ ฐานลับกลางทะเลทรายนะฮะ ที่แบบว่า มันจะมีรันเวย์เครื่องบินอยู่นะฮะ ผมก็ได้เข้าไปดูในห้อง Top Secret Research นะฮะ แล้วก็พบกับ ยู เอฟ โอ นะฮะ แล้วก็ปืน อะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งก็ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ มาถึงจุดสุดท้ายนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโคตรแบบ Top Secret เลยนะฮะ <laughs> ก็ ผมก็มาเจอนะฮะ กับหลุมที่เป็นแบบอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วผมคิดว่าพวกตัวละครพวกนี้น่าจะเป็นแบบ ผู้พัฒนาเกมนะฮะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ น่าจะเป็นแบบการสปอยอัปเดตใหม่ไปในตัวด้วยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะฮะ การสรุปอัปเดต Jailbreak ของผมก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะ ก็ยังมีอะไรที่ให้ค้นหาเยอะนะฮะ แต่ผมอาจจะยังไม่เจอนะฮะ อันนี้เป็นแค่การสรุปแบบคร่าวๆนะฮะ ว่ามีอะไรแบบเพิ่มมาใหม่บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะฮะ ก็ลองเล่นกันได้ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ ต้องเคยเล่นแล้วนะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืม ติดตามนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ